ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำเงิน Crypto นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนในการทำนะครับทำเงินฟรีถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องมีก็คือกระเป๋านะครับในการรับเหรียญ Crypto กันก่อนนะครับใครยังไม่มีกระเป๋าเนี่ยก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะกระเป๋าที่ใช้ในการรับเนี่ยผมเลือกใช้เป็น FaucetPay นะครับใครยังไม่มี FaucetPay เนี่ยก็ไปหาสมัครกันได้สมัครได้ง่ายนะครับยืนยันแค่ในอีเมลเนี่ยก็นำมาใช้ในการรับเหรียญได้แบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นยอดเงินใน FaucetPay ที่ผมเก็บสะสมในส่วนของตัวเหรียญ Crypto ไว้นะครับตามนี้เลยนะครับอันนี้ทำเงินฟรีไม่ได้ลงทุนนะไม่ได้ลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับสำหรับช่องทางที่ผมใช้ในการทำเหรียญ Crypto เนี่ยผมเลือกเป็นเว็บไซต์นี้นะครับมีชื่อว่า bithub dot win นะครับก็เคยรีวิวไปหลายครั้งอยู่สำหรับตัวเว็บไซต์นี้นะครับถามว่ามันได้เงินจริงหรือเปล่าอ่ะดูตรงด้านบนซ้ายมือตรงนี้นะครับมันเขียนคำว่า bithub dot win เนาะเรามาดูในกระเป๋าที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับอันนี้เป็นยอดล่าสุดนะครับก็คือ Bitkub นะครับตามนี้นะครับอันนี้คือชื่อเว็บไซต์นะนี่ที่ได้รับเงินมา สิบเก้าดอลลาร์จ่ายเงินยังปกติเหมือนเดิมนะครับสำหรับ Bitkub นะสำหรับคนที่ต้องการสมัครนะครับลิงก์การสมัครเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดลิงก์ได้เลยนะครับแล้วก็ทำการเข้าสู่ระบบหรือจะลงชื่อก่อนนะครับในการสมัครนะครับเขาจะมีช่องให้เรากรอกข้อมูลเนี่ยทั้งหมดสามช่องเลยจะเป็นอีเมลรหัสผ่านแล้วก็ใส่รหัสผ่านอีกรอบหนึ่งนะครับจากนั้นก็แก้ captcha ตรงนี้เลยนะครับในการแก้ captcha นะครับให้เราเลือกรูปภาพที่ไม่เหมือนพวกนะครับก็คือจะมีแค่หนึ่งรูปเท่านั้นนะครับหรือว่าน้อยกว่ารูปอื่นๆนะครับถ้ารูปนี้นะครับมันตั้งขึ้นรูปนี้กลับหัวลงรูปนี้ชี้ไปทางด้านซ้ายมือคือรูปเดียวกันนะให้เราเลือกรูปที่แตกต่างนะครับเพียงแค่หนึ่งรูปอย่างเช่นรูปเนี้ยแล้วเราก็กดลงชื่อได้เลยอ่าโอเคนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็แนะนำให้เราเข้าเช็คในส่วนของอีเมลที่เราใช้สมัครก่อนนะครับว่าอีเมลที่เราใช้สมัครเนี่ยมีอีเมลที่ทำการยืนยันตัวตนหรือเปล่าในส่วนของหน้าเว็บไซต์ของ Bitkub นะครับถ้าเราสมัครครั้งแรกนะครับมันจะมีอีเมลให้เรายืนยันตัวตนเนาะก็แนะนำให้เราเข้าไปยืนยันก่อนในส่วนของอีเมลแต่ถ้าเราเข้าอีเมลแล้วเนี่ยไม่มีอีเมลให้เรายืนยันแล้วก็เข้าใช้งานในส่วนของหน้าเว็บไซต์ได้เลยการใช้งานเนี่ยแนะนำให้เราใช้งานเป็นในส่วนของตัว Google Chrome นะครับเพราะว่ามันสามารถแปลเป็นภาษาไทยได้นะครับจะทำให้เราสะดวกในการใช้งานทั้งในมือถือและก็ในคอมพิวเตอร์นะต่อมานะครับเรามาทำความรู้จักในส่วนของแต่ละเมนูในเว็บไซต์กันว่าแต่ละเมนูเนี่ยทำอย่างไรใช้งานอย่างไรถึงจะได้รับเหรียญ Crypto สำหรับคนที่เคยเล่นเว็บไซต์ Bitkub อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้หรือใครที่ยังไม่เคยสมัครก็ดูคลิปให้จนจบนะครับต่อมามาดูที่ด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นในส่วนของเมนูต่างๆในเว็บไซต์เลยเริ่มจากเมนูแผงควบคุมนะครับแผงควบคุมเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหน้าแรกเว็บไซต์นะในการใช้งานแนะนำให้เราค่อยๆทำเพราะว่าโฆษณาเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับมันก็จะแจ้งเตือนขึ้นแบบนี้เห็นไหม แล้วก็ปิดไปนะครับบางครั้งเรากดปิดไปแล้วเนี่ยมันก็ยังเด้งเข้าไปที่หน้าโฆษณานะครับในหน้านี้เนี่ยก็จะมีในกรอบสีชมพูเป็นคะแนนคงเหลือของเราว่าเงินในบัญชีเงินในเว็บของเราเนี่ยมีกี่คะแนนนะครับแล้วก็ในสีเขียวเนี่ยจะเป็นจำนวนการอ้างอิง หรือว่าการแนะนำเพื่อนในกรอบสีเหลืองนะครับก็จะเป็นในส่วนของพลังงานนะครับที่เราได้รับจากการทำเงินเอาไว้ใช้ในการสร้างรายได้เพิ่มนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีระบบการอ้างอิงหรือว่าการแนะนำเชิญชวนเพื่อนนะครับสามารถใช้ลิงก์นี้ในการโปรโมทแนะนำต่อได้สำหรับรายได้ที่เราจะได้รับเป็นค่าคอมมิชชั่นเนี่ยเขาจะให้เราอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดเลยนะครับสามารถไปทำการโปรโมทแนะนำต่อได้ตามช่องทางออนไลน์ได้เลยนะครับต่อมานะครับในส่วนของเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของช่องทางการถอนเงินนะครับโดยการที่เราจะต้องมีคะแนนก่อนการถอนนะครับก็คือกระเป๋านะครับในการรับเงินเนี่ยเขาก็จะมีการจำกัดนะครับในส่วนของขั้นต่ำแต่ละกระเป๋าในการถอนเงินนะครับอย่างเช่นกระเป๋าที่หนึ่งนะครับเป็น FaucetPay นะครับอ่า C Wallet นะครับ Payee Rupee India Binance Coinex แล้วก็กระเป๋าเงินตรงสำหรับใครที่ใช้กระเป๋า FaucetPay นะครับให้เราเลือกอันแรกเลยแล้วก็มาเลือกเหรียญที่เราต้องการถอนเงินนะครับเราชอบเหรียญอะไรแล้วก็สามารถเลือกได้ตามกระเป๋าที่เขาระบุไว้นะครับอันนี้ก็จะมีทั้งหมดเลยเป็นเหรียญหลักๆที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะผมก็เลือกเป็นเหรียญ Dogecoin นะครับสำหรับ FaucetPay ต่อมานะครับช่องที่สองนะครับมันเขียนว่ากระเป๋าสตางค์นะครับหรือว่า Address Wallet นะครับก็ให้เราใส่อีเมลนะครับของกระเป๋า FaucetPay ลงไปเพราะว่าเขาให้ระบุในส่วนของอีเมลในการรับเงินนะครับแล้วก็พิมพ์อีเมลลงไปแบบนี้เลยตามตัวอย่างที่ผมได้พิมพ์ไว้ในช่องนะครับสำหรับช่องที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของจำนวนเงินก็คือคะแนนที่ใช้ในการถอนเงินขั้นต่ำในการถอนเงินของ FaucetPay เนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งล้านคะแนนนะครับและค่าธรรมเนียม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่คะแนนลงไปในช่องนี้หนึ่งล้านคะแนนนะครับก็ถ้าเรามีคะแนนไม่พอเนี่ยมันก็จะไม่สามารถถอนได้นั่นเองนะครับแล้วก็พิมพ์ใส่ลงไปเลยอันนี้คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งล้านนะครับอันนี้คือพิมพ์ให้ดูเนาะว่าหนึ่งล้านคะแนนเนี่ยมันจะได้เหรียญ Dogecoin เท่าไหร่เหรียญ Dogecoin เนี่ยก็ได้มาประมาณ หนึ่งจุดสอง เหรียญ Dogecoin นะครับคำนวณเป็นเงินบาทตอนนี้เนี่ยก็ประมาณเกือบสิบบาทเนาะเกือบสิบบาทนะครับประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือขั้นตอนการถอนเงินอย่างนั้นแก้ captcha นะครับเลือกรูปภาพที่อ่าไม่เข้าพวกนะครับผมก็คือน้อยกว่านั่นเองนะครับก็คือรูปม้านะครับอันนี้น้อยกว่านะแล้วเราก็กดถอนเงินนะครับอันนี้คือเมนูที่สองการถอนเงินเมนูต่อไปนะครับเป็นการอ้างอิงนะครับการอ้างอิงเนี่ยคือการแนะนำโดยการใช้ลิงก์ของเราในการโปรโมทอันนี้ก็พูดไปแล้วนะครับสำหรับการเชิญเพื่อนเนาะเราจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ได้ตามความถนัดของเพื่อนๆนะครับถ้าเราอยากมีรายได้เพิ่มเราก็แนะนำเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปเป็นการทำรายได้นะครับโดยการกดมาที่รูปหยดน้ำนะครับผมจะเขียนว่าก๊อกน้ำเนาะในภาษาไทยนะครับโฆษณาแจ้งเตือนค่อนข้างบ่อยนะครับถ้าทำในมือถือเนี่ยก็ค่อยๆทำนะครับผมสำหรับเมนูก๊อกน้ำนะครับผมก็จะเป็นการกดรับคะแนนฟรีนะครับ หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน คะแนนนะครับอันนี้ก็จะมีเวลานับถอยหลังด้วยนะครับในการกดรอบต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นจำนวนครั้งในการกดรายวันนะครับห้า สิบ ครั้งนะครับ วิธีการทำก็มาแก้ captcha นะครับ เลือกรูปที่น้อยที่สุดนะครับ อันนี้ก็เด่นชัดเลยเป็นรูปเนยนะ แล้วก็แก้ captcha ก่อนนะครับ โดยการเลือกรูปนะครับ โฆษณามันค่อนข้างเยอะนะ เมื่อกี้ผมก็กดไปแล้วก็เด้งเข้าไปโฆษณาหลายรอบเลยนะครับ จากนั้นเราก็กดสะสมรางวัลด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ให้เราค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะ ถึงแม้ว่าโฆษณามันเยอะแต่ว่ามันก็ทำเงินได้นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็ได้รับมาที่ สี่พันเจ็ดร้อย กว่าคะแนนนะครับ กดตกลงได้เลย แล้วเราก็ปิดโฆษณาตรงนี้ก่อนนะครับ รอเวลาอีก ห้า นาทีในการกดครั้งต่อไปนะครับ เมนูต่อไปก็รูปเมาส์นะ เขียนคำว่า พี ที ซี นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด งานให้เราทำ ในส่วนของ พี ที ซี นะครับคำว่า พี ที ซี เนี่ยจะเป็นการกดคลิกเว็บไซต์โฆษณานะครับ ในการเยี่ยมชมนะ ก็ให้เรากดเยี่ยมชมเลยนะครับ ในการทำนะครับก็จะเป็นการเข้าดูนะครับ และเราก็รอเวลาตามจำนวนที่เขากำหนดนะครับ เก้าสิบ วิ หกสิบ วินะครับผม อันนี้ก็ ห้าสิบ วินะครับ ก็ให้เราเลือกตามที่เราพอจะทำได้แล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้าจำนวนเวลาเราไม่พอเนี่ยมันก็ต้องทำให้เสร็จนะครับ ถึงจะกดรับคะแนนได้ อันนี้ เจ็ด วินาทีและการกดเยี่ยมชมนะครับ พอเรากดเยี่ยมชมเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะมีเวลานับถอยหลังอยู่ที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับ เราก็รอเวลาก่อนนะครับ พอครบเวลาแล้วเนี่ยเราก็แก้แคปชั่นเหมือนเดิมนะครับ กดตรวจสอบนะเราก็รอเวลานะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์โฆษณา จากนั้นก็ให้เราทำการปิดในส่วนของหน้านี้ไปนะครับ แล้วเราก็จะได้รับคะแนนแบบนี้เลย โฆษณามันค่อนข้างเยอะนะ เราก็ค่อยๆทำไปนะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยในส่วนของ พี ที ซี ต่อมาก็จะเป็นการอ่านบทความนะครับ ก็จะมีบทความให้เราอ่านด้วย แล้วก็กดเข้ามาดูได้ว่าบทความเนี้ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการอ่านบทความนะ โดยการคลิกอ่านบทความคะแนนก็ตั้งแต่ สองพัน ถึง หกพัน นะครับ ใช้เวลา เจ็ดสิบห้า วินาทีนะครับ ก็กดแล้วก็ทำได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นข้อเสนอวอนะครับ ข้อเสนอวอเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการทำเว็บไซต์แบบสำรวจนะครับ อันนี้ก็สามารถทำได้เลยนะครับ นี่ครับ เป็นเว็บไซต์แบบสำรวจ ใครที่เป็นสายแบบสำรวจอยู่แล้วนะครับ ก็เข้ามาทำตรงนี้เพิ่มได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการทำลิงก์สั้นนะครับ ในการแก้ลิงก์โฆษณานะครับ การแก้ลิงก์โฆษณามีทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ลิงก์นะครับผมก็จะมีรายได้นะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสน คะแนนนะครับ ได้พลังงานเนี่ย สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พลังงานด้วยนะครับ วิธีการทำเนี่ยก็กดเยี่ยมชมลิงก์นะครับนี่ครับ กดเยี่ยมชมแล้วก็ทำการแก้ลิงก์โฆษณาต่อได้เลยนะครับ ประมาณนี้ ส่วนเมนูต่อไปนะครับ ความสำเร็จนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการรับภารกิจที่เราทำมาทั้งหมดทุกเมนูนะครับ รับเพิ่มเติมได้ การใช้งานทั้งหมดก็ประมาณนี้นะทุกคน ลองเข้ามาเล่นลองเข้ามาทำดูได้ แล้วก็การถอนเงินเนี่ยก็ให้เราเลือกกระเป๋าตามที่เรามีอยู่นะครับ ตามที่ทางเว็บไซต์เขากำหนดด้วยนั่นเอง แล้วก็ดูขั้นต่ำในการถอนแต่ละกระเป๋าให้ดีด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ